วันนี้วันนี้ก็มา อันนี้ อูจะเปิด เอ้ยไอ้เพื่อนนำจากไหนวะ เกมนี้ก็คือแบบ วันนี้อยู่ในแบบอะไรไม่รู้นะ เป็นคนแบบขี้ลืมอ่ะคือผมจะจำแบบเว้ยแต่จำไม่ได้เรียบร้อย เฮ้ยเป็นเกย์เหรอเพื่อนเป็นเกย์เปล่า อืม อ่ะ ต่อกันแล้วได้เวลาต่อกันแล้ว เกมนี้คือแนวเกย์นะทุกคนแนวเกย์แนวเกย์ โอ้โหชื่อไอ้แก่ เสื้อไอ้แก่ เสื้อเขียนว่าไอ้แก่ด้วยโอ้โหร้ายแรงมาก โอ๊ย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  โดนอีกแล้วโดนเกย์โดนเกย์อะ คือแบบพวกแบบคนที่ไม่อยากเป็นเลยคือแบบเขาจะ เอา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  เอานู้นไปทางตรง อะไรวะแม่งคิดว่าทางตรง ผมไม่ได้เป็นเกย์นะคุณเป็นเกย์ ตัดสินเลยดีกว่า มินิไม่ใช่ดาบดาบผมก็เติมเหรียญมานะ แต่ Robux หมดแล้วล่ะ Robux ก็มีเท่างบแล้วแหละที่ผมจะ คืองบอะมันตรงเป๊ะกับเหรียญเลยเว้ยก็ Robux หมดแล้วแต่ก็ไม่ได้เติมอีกแล้วนะขี้เกียจอยากเติมเอาเงินซื้อข้าวดีกว่า เติมแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรแค่ มานี่ดิปับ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 แม่ง ไออันเดอร์กามา ซินเจียวนากีนาเอ้ย อ๋ออีกูเน่อีกูเน่นี่นี่อีกูเน่นี่ อ่ะอ่ะอ่ะ มันมีขึ้นโคตรดีเลยอ่ะเอ้ยจะไปไหน จะไปไหนเอ้ย เอ้ย โอ้โหโดนเต็มเต็ม วายหนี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 เขาก่อนเขาก่อน นี่เขาเพื่อนรัดรัด นี่เพื่อน เพื่อนดักดักอือหือ ตายตาย อ่ะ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  ไออันเดอร์กามา ซินเจียวเหนือคีนะ ฉลาดเนาะ ฉลาดใช่ปะ L N W ฉลาดเนาะ ฉลาดใช่ปะอ่ะอ่ะอ่ะ อืม อย่าเข้ามาใกล้ อุ้ยอุ้ย Skibidi อู Skibidi โดนบีดว่ะโดนโดน Skibidi บีด ไออันเดอร์กามา ตามคนเดียวตามคนเดียวเออ อืม ผมก็มีความรักเหมือนเดิมนะ เพราะผมว่าเป็นเกย์ คือตรงนี้ผมคิดว่ามันจะไปแบบตรงเลยเว้ยแบบไม่มีอะไรขวางอ่ะเออ อุ้ยหูเกือบตกฮะทุกคนก็คือคนเซียนเนาะ คนเซียนก็ไม่อยากจะแอคเข้าอู้ ไอ้กะว่า เออสวยเพื่อนสวยอย่าหยอกมา ออกมาโดน มาโดน <laughs> อีจ้องจะเลยไอ้ ได้
นั่งได้
หื
ขาป๋าแป๊บนึงนะป๋าจะนอนแล้วเร็ว มาเลยลูก
ญี่ปุ่นนี่แบบอึดทนมากขายของเลย
แม่น้ำเจอด้วยนะน้ำเจอเขาด้วย